ไอ้ฝากถึงเด็กรุ่นหลังหน่อยที่ คิดจะทำเหมือนเราแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
สมัยก่อนใช่ไหมคะ
อ่า
ทุกคนนะเลือกเลือกทางเดินไม่ได้ค่ะพี่แต่ว่าเลือกที่จะทำเลือกที่จะเป็นได้ทุกอย่างอย่างหนูเป็นกระเทยอย่างเงี้ยหนูก็เลือกเกิดไม่ได้
อ่าฮะ
นะและหนูก็เลือกที่จะเป็นไม่ได้แต่ทุกวันนี้หนูเลือกที่จะทำเลือกที่จะเป็นคนดีเลือกที่จะมาค้าขายก็คือได้เงินสบายกว่าก็อยากฝากน้องๆรุ่นหลังว่าชีวิตวัยรุ่นน่ะอย่าปล่อยให้มันไปเสียไปกับการที่ติดคุกการถูกจองจำ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ตัวเองทิชชู่
นี่ให้ดูปูม้าก่อน นี่ความสดดูเนื้อใสๆเลยทุกคนนี่นะอืมบอกเลย อือหือ ต้องขอขอบคุณหมวยเต็นท์ผ้าใบ ที่ให้การสนับสนุน มีทั้งจำหน่ายทั้งให้เช่างานเล็กงานใหญ่พิธีการงานต่างๆสามารถเรียกใช้บริการได้ ด้วยทีมงาน ฝีมือดีมีคุณภาพ ไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่ เรายินดีให้บริการกับเต็นท์ผ้าใบ มีทั้งขายมีทั้งเช่า สามารถเลือกได้มีทุกแบบทุกขนาดทุกไซส์ที่คุณต้องการ ใกล้ไกล เรามามีบริการจัดส่งถึงที่ และกางให้ ถึงที่ สวัสดีครับนี่เรามาอยู่วันนี้เรามาอยู่ที่บางเสร่นะเรามาตามหาร้านนี้นะร้านตำระยำนะเป็นร้านของน้องอุ้มนะครับน้องอุ้มเนาะอดีตเคยเป็นนชนะ แต่ตอนนี้กลับมา เปิดร้านขายส้มตำนะรายได้หลักหมื่นต่อวันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักน้องอุ้มในร้านกันนะครับว่า ออกมากี่ปีแล้วแล้วก็มาทำอาชีพนี้ กับอาชีพเดิมที่เคยทำมาอันไหนดีกว่ากันนะไปเดี๋ยวเราไปทักทายน้องอุ้มในร้านกันนะครับ แล้วก็มาอยู่กับน้องอุ้มสวัสดีครับน้องอุ้มนี่
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าเปิดร้านรายได้หลักหมื่นต่อวันเลยเหรอครับ
ก็ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็หมื่นขึ้นนะคะ
หมื่นอัพเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าเพิ่งพ้นโทษมา
ใช่พ้นโทษมาได้ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ
เอ่อติดอยู่ที่ไหนครับ
เรือนจำพิเศษพัทยาค่ะ
พัทยากี่รอบแล้ว
สามรอบ
สามรอบแล้วพ้นโทษมากี่ปีแล้วครับ
ก็หนูพ้นมาเป็นเป็นรอบรอบแต่รอบเนี้ยปีกว่า
อ๋อรอบที่ปีกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มาเปิดร้านส้มตำร้านยำ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับเมนูที่ร้าน
ก็ที่ร้านก็จะเป็นเกาเหลาทะเลยำหอยนางรมตำกุ้งสดตำป่า ไก่ย่างคอหมูย่างน้ำตกหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้พี่จะมาอุดหนุนน้องอุ้มน้องอุ้มมีเมนูอะไรนะเออแนะนำพี่หน่อย
ใช่ ถ้ามาทะเลก็คือต้องเป็นเกาเหลาทะเลค่ะ
เหลาทะเล
ค่ะ
เดี๋ยวจัดเหลาทะเลให้พี่หนุ่มเลย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่หนุ่มจัดเหลาทะเลนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูน้องอุ้มทำกันแซ่บๆนะครับ
ได้ค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาดูเหลาทะเลรวมเลยเหลาทะเลรวมราคาเท่าไหร่น้องอุ้ม
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดู อันนี้ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
พี่ยังไม่ได้ถามเลยว่าโดนคดีอะไรมา
ยา
ยา
<laughs> เอาอะไรดีคะ ห้าสิบบาทจ้าระวังรถชนนะ
อ๋อมีหมูมีไก่ด้วยนะน้องอุ้ม
ใช่ค่ะน้ำตกหมูไก่ย่าง
อันนี้เราต้องไปโขลกพริก อันนั้นก่อนเหรอ
ใช่ค่ะโคกคกต่อคก
อ๋อ
เอาข้าวเหนียวไหมครับ
อันนี้เป็นเมนูเหลาทะเลมาทะเลต้องกินเหลาทะเล
ทะเล นี่นะคะ มีปลาร้า
อันนี้อยู่ข้างในเป็นดาวเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อะ <laughs> ไม่ไม่เป็นดาวค่ะ
ฮะ ไม่เป็นดาวเหรอ
ไม่ ตัวแม่ตัวแม่
<laughs> ตัวแม่อ๋อ อันนี้น้องอุ้มขายทุกวันไหมครับ
ขายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์นะที่บางสะเลชายหาดบางสะเล
ใช่ค่ะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
อ๋อ บอกพิกัดร้านให้หน่อยหนู
นะเลียบถนนชายหาดบางเสร่เลยค่ะหน้าหมู่บ้านเลอบีชนะคะ
หน้าหมู่บ้านเลอบีช
ค่ะด้านหลังเป็นหมู่บ้านพูลวิลล่านะคะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูเหลา
ได้จ้า
เหลาทะเลก็จะมี
หอยแครง
หอยแครง นี่
กุ้งสดนะคะ
กุ้งสด
แซลมอน
แซลมอน
แล้วก็ปูม้า
ปูม้า
ถ้าเป็นตัวเล็กเราจะให้สองตัวนะคะ
อ๋อถ้าตัวเล็กสองตัวถ้าตัวใหญ่ให้หนึ่งตัว
หนึ่งตัวค่ะ
น้องกูบอกกำใส่ให้แบบไม่ยั้งเลยนะ
โอ้ยแม่ <laughs>
โหปูม้าอย่างสดเลย
ปูม้าสด เพราะบ้านเราอยู่ใกล้ทะเลนะคะ
ร้านก็อยู่ติดทะเลอีก
ใช่ค่ะ ไหลบัว
ขายนี่ก็ขายอันอันเก่าที่เคยทำมาไหนดีกว่ากัน
อันนี้ค่ะสบายใจ
อันนี้เนาะ สบายใจเนาะไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆนะน้องอุ้มเนาะ
ค่ะ ใช่ ไม่หลอน ไม่
ไม่หลอนด้วย
<laughs> ไม่หลอนด้วย ไม่ ไม่หูแว่ว
เออ
แต่ถ้าเรายังเสพยาอยู่ เราก็หูแว่ว ไม่กล้า
ใช่ไหม
ไม่กล้าไปพบปะผู้คน กลัวคนนะคะ
กลัวคนใช่ไหม
ใช่ แต่อย่างนี้ กินอิ่มนอนหลับ อยากไปเที่ยวไหนก็ได้เที่ยว ใช้ตังค์แบบสบาย
อืม
ต้องเอาไปให้ตำรวจด้วย <laughs>
อย่างนั้นหาได้
ใช่ค่ะ หาได้เท่าไหร่คือเขาไปหมด เพื่ออิสรภาพของเรา
โอ้ดูทุกคนสองร้อยจุกๆเลย
หอยนางรมหน่อยตัวเอง
อืม ผมยังไม่หมดแค่นี้
หอยนางรม นี่ค่ะ ตบท้ายด้วยหอยนางรม
ตบท้ายด้วยหอยนางรมนี่โอ้โหน่ากินมาก
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เกาเหลาทะเล
เมนูนี้สองร้อยบาท
ใช่ค่ะ
นี่ต่อด้วยอะไรครับน้องอุ้ม
แซลมอนกุ้งสดค่ะ
แซลมอนกุ้งสด เมนูนี้เท่าไหร่เอ่ย
เมนูนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่พริกก็จะไปโขก อยู่โคกหินกันเลย
ค่ะ โขกใหม่ทุกโขก
มันจะแตกง่ายใช่ไหมโคกหิน
<laughs>
พริกมันจะแตกง่ายเนาะ
ใช่ค่ะพี่
นี่ดูปลาร้าสีน้ำปลาร้า ไปได้สูตรมาจากไหนอะครับน้องอุ้ม
ก็ลองผิดลองถูกกับพี่ไปเรื่อยๆ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เจอรสที่ถูกใจแล้วก็ อันนี้แหละค่ะ
อืม ขายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ววันธรรมดาไปทำอะไรเนาะ
อยู่บ้านค่ะเตรียมของหาของพี่ เช่นปูอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาหลายๆเจ้าไว้
อ๋อ
ที่มันขึ้นวันศุกร์อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ นี่นะขอให้ทุกคนขยันนะรับรองไม่อดตายนะน้องอุ้มเนาะ
ใช่ค่ะพี่
ดีกว่าเราจะไปทำสิ่งผิดกฎหมายเนาะ
ใช่ค่ะ
มีแซลมอนชิ้นโตมาก
ครับ
นี่เป็น ตำแซลมอน
กุ้งสดค่ะ
แซลมอนกุ้งสด ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
แซลมอนด้วยกุ้งสดด้วย
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่
โอ้ทำไมขายถูกจัง
<chuckles>
ถูกจริงๆนะเนี่ย
ลูกค้าได้เราได้ค่ะได้นิดได้หน่อยแต่ว่าเอาเป็นประให้เขา
อ๋อ
มาเป็นลูกค้าประจำเราอย่างเงี้ยพี่รสชาติได้วัตถุดิบได้
นี่ หมูขายถูกจริงๆนะทุกคนแซลมอนก็ให้เยอะนะครับกุ้งก็ให้เยอะนะครับที่นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
นี่เรียบร้อยแล้ว
อืม ขนมจีนสิบบาท
นี่เป็นเมนูส้มตำนะ
ค่ะตำปูปลาร้า
นี่เรามาทะเลเราก็ต้องมากินของทะเลนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหลาทะเลรวม สองร้อยบาทนะทุกคน จุกๆเลย กินอะไรก่อนดี เดี๋ยวเรามาลองหอยนางรมก่อนนะครับ เขาบอกกินหอยแล้วแรงดีนะ <laughs> น้องอุ้มหัวเราะ อืม นี่เราตามมาจากเพจเพจหนึ่งนะ นี่หอยนางรมตัวใหญ่ อืม ทุกคนปลาร้านัวมาก อืม ได้อ่ะ ให้ดูแซลมอน นี่แซลมอนน้อง เป็นแซลมอนสดๆ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้คือเหลาทะเลรวมนะครับ อืม อื้อหือ รสชาตินะ ไม่เปรี้ยว ไม่เผ็ด แล้วก็ไม่หวานเกินไปนะ มันจะออกแบบกลมกล่อมนะครับ สามรสนะ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะ นี่ ไหลบัว อือหือ ผมดูปูม้าปูม้า ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ตัวเองทิชชู่
อือหือ นี่ให้ดูปูม้าก่อน นี่ความสด ดูเนื้อใสๆเลยทุกคนนี่นะ อืม บอกเลย อือหือ ลูกมีถุงข้างใบไหมใส่ขยะ
ได้ค่ะ
อือหือ
พี่คะอันนี้เป็นจานรอง
ปูสดมาก
ทิชชู่ค่ะ
วัตถุดิบน้องก็สดมากนะครับ ไม่ทำไม่ใช้มือไม่สะใจนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อือหือ วัตถุดิบสดทุกอย่างเลยน้องอุ้ม
ค่ะพี่
อืม
เขาไม่ได้เอามะขามมันมาเปิดดิ หวานไปอ่ะ
นี่ให้ดูกุ้ง นี่ สดทุกอย่างบอกเลยร้านนี้นะ อยู่ที่ชายหาดบางชายหาดบางเสร่นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ ซึ่งก็ไม่เคยมาแล้วมาครั้งแรกนะครับ อยู่ชลบุรีก็จริงแต่ไม่เคยเข้ามานะ ส่วนมากจะไปสัตหีบ แล้วก็พัทยาบางแสนนะครับ อือหือนี่ดูเนื้อปู ปูน้องสดมาก นี่ดูเนื้อใสๆเห็นไหมนี่ อือหือ อืม อืม โอเค เดี๋ยวเราไปให้น้องอุ้มฝากร้านกันว่าขายที่ไหนขายวันไหนมั่งแล้วก็เวลากี่โมงเบอร์โทรติดต่อร้านนะ เดี๋ยวพี่หนุ่มพาไปดูนะครับเดี๋ยวพาไปเรามาให้น้องอุ้มฝากร้านกันหน่อยนะครับว่าขายที่ไหนเวลาอะไรหยุดวันไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ
ค่ะ ก็ร้านตำระยำเจ๊อุ้มบางเสร่นะคะ เปิด สิบโมงถึงสองทุ่มนะคะ แต่ถ้าถ้าของหมดก็คือกลับเลยค่ะ
อ๋อเปิดตั้งแต่กี่โมงนะเมื่อกี้
หมดเร็วกลับเร็ว สิบโมงเช้าค่ะ
สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มแต่ถ้าของหมดก่อนคือกลับเลย
ใช่ค่ะ ก็กลับก่อน <chuckles>
มามาที่นี่ไม่เจอคือหมดแล้ว
กลับหมดแล้วค่ะ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
คือลอยกระทงนี้ก็เปิด
ลอยกระทงลอยกระทงมีงานค่ะ จัดงานอยู่ทางหัวหาดค่ะ ทางเทศบาลบางเสร่มีการจัดงานแล้วก็ให้ตั้งเป็นซุ้มขายของ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ให้ฝากถึงเด็กรุ่นหลังหน่อยที่ คิดจะทำเหมือนเราแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
สมัยก่อนใช่ไหมคะ
อ่า
ทุกคนนะเลือกเลือกทางเดินไม่ได้ค่ะพี่ แต่ว่าเลือกที่จะทำเลือกที่จะเป็นได้ทุกอย่าง อย่างหนูเป็นกระเทยอย่างเงี้ยหนูก็เลือกเกิดไม่ได้
อ่าฮะ
นะ และหนูก็เลือกที่จะเป็นไม่ได้ แต่ทุกวันนี้หนูเลือกที่จะทำเลือกที่จะเป็นคนดี เลือกที่จะมาค้าขาย ก็คือได้เงินสบายกว่า ก็อยากฝากน้องๆรุ่นหลังว่าชีวิตวัยรุ่นน่ะอย่าปล่อยให้มันไปเสียไปกับการที่ติดคุก การถูกจองจำเราให้ ทำตัวให้บริสุทธิ์ให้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 ดีอะค่ะ มาแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยอย่างรอบคอบนะคะ
อืม
ชีวิตจะมี
ตอนนี้ของถูกด้วยไม่คุ้มนะ
ใช่ค่ะ ชีวิตจะมีความสุข
โอเคเดี๋ยววันนี้ขอบคุณน้องอุ้มมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะนะฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะเป็นร้าน ตำละยำนะครับอยู่ที่ชายหาดบางเสร่นะครับบรรยากาศสวยๆวิวทะเลงามๆนะครับนี่มานั่งมาเที่ยวมาเล่นมาช็อปมาใช้มาชิมกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเรามีร้านอะไรเด็ดๆดีๆเดี๋ยวเราพา ท่านผู้ชมไปอีกนะครับโอเคขอบคุณครับ